Party at night.
วันนี้มารีวิววิธีแกะล้างแอร์ Hisense นะครับ แอร์เคลื่อนที่ 12000 Btu นะครับ ถามเข้ามากันเยอะนะครับ วิธีแกะล้างทำยังไง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ นี่อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ที่ผมใช้ก็จะมี น้ำยาล้างแอร์นะครับ เป็นโฟมหาซื้อได้ทั่วไปนะครับนี่ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ฟอกกี้นะครับ แล้วก็พวกแปรงต่างๆนี่ตามนี้เลย แล้วก็ตัวงัดพลาสติกนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็ไขควงแฉกนี่นะครับ ไขควงปากแฉกนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาแกะด้านหลังก่อนนะครับเอาตัวแผ่นกรองนี้ออก2อันนะครับ แยกไปทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน นี่นะครับ แผงนี้จะต้องทำความสะอาดนะครับ ดูเป็นเมือกแบบเลอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโฟมแล้วก็แปรงล้างนะครับ ขัดค่อยๆขัดนะครับ ตรงนี้อย่าให้ชีพมันล้มนะ นี่นะครับ จากนั้นหมุนตัวถ่ายน้ำออกนะครับ ทั้งล่างบนเลยนะครับมันจะมี2ตัวด้านล่างก็จะมีตัวนะครับ อีกตัวนะครับ2ตัวนี้ จากนั้นมาขันน็อตนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดนี่นะครับ ด้านบน 1 2 ก็ด้านล่างอีกตัวนะครับ 3 ข้างนี้อีกนะครับ 4 5 6 แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวนะครับนี่ 7 8 ตรงนี้อีกนะครับ ด้านล่างอีก2ตัว เห็นไหม 9 10 นี่นะครับ ไขขันน็อตออกมา นี่ครับ หลังจากขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ นี่ หันด้านข้างอย่างนี้นะครับ ทุบอย่างนี้นะครับ ทุบถอยหลัง ช่วงสีเทาๆเนี่ย ทุบถอยหลังไป ตรงนี้จะแกะยากมากนะครับ ทุบถอยหลังไป นี่ให้มันถอยหลังออกมันจะเป็นเขี้ยวล็อกแบบถอยหลัง ดันออกไปนะครับแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมนะ ดีผมทำคนเดียว อย่างนี้นะนี่ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ถอดออกมา อย่างนี้ จะได้เป็นชิ้นส่วนอย่างนี้นะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กตรงนี้นะครับ สีแดงกับสีขาวนี่นะครับถอดออกก่อนเนาะ ถอดออกก่อนจะได้แยกตัวนี้ไปทำความสะอาด นี่ถอดอย่างนี้ ถอดแล้วเก็บไว้ก่อนนะครับแยกไว้ก่อนเลยเก็บ นี้ก็จะเหลือด้านครึ่งอย่างนี้แล้วครับครึ่งหน้า นี่นะครับครึ่งหน้านะครับเวลาถอดก็จะมีน็อตอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ตัว ฝั่งละ2ตัวนะครับ นี่2ตัวด้านข้างฝั่งนี้อีก2ตัว นี่นะครับ นี่ครับน็อตแฉกแบบนี้นะ โอเค หลังจากถอดน็อตทั้ง4ตัวด้านข้างออกแล้วนะครับ นี่4ตัวถอดออกหมดแล้วนะครับอาจจะมีด้านบนอีก2ตัวนะครับ ตรงตัวครอบสีขาวนี่นะครับนี่ 1 2นี่นะครับ2ตัวนี้ แกะ2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากถอดน็อตครบหมดแล้วนะครับวิธีดึงฝาตรงนี้ออกนะครับฝาหน้านี่นะครับวิธีดึงออก งัดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ งัดดึงออกมานี่นะครับนี่แบบนี้ นะทั้งสองข้างนะครับ งัด ดึงออกมาแล้วก็ยก คือดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ดึงอย่างนี้นะครับดึงให้มันง้างออกมา ให้มันง้างออกทั้งสองข้างแบบนี้ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ ดึงมันออกมา แล้วก็ยกขึ้นนะครับยกขึ้น นะครับหลังจากนั้นก็จะเหลือตัวเพียวๆแล้วนะครับทำความสะอาดได้เลย เดี๋ยวมาเริ่มตรงแผงตรงนี้ก่อนนะครับนี่ เริ่มตรงแผงตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะฉีดฟอกกี้ไปก่อนนะครับเบาๆ ให้พอฉ่ำๆนะครับไม่ต้องกลัวครับเนี่ยน้ำมันจะไหลออกนะครับ น้ำมันจะไหลลงข้างล่างเห็นไหม น้ำมันจะไหลลงข้างล่างไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้โฟมฉีด ครับฉีดทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะครับ ทิ้งไว้ก่อน1นาทีเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับระหว่างที่รอนะครับจัดการพวกนี้ก่อนเลย นี่ดึงแผ่นกรองมาทำความสะอาดก่อนนะครับดูฝุ่นนะครับ โอ้เป็นก้อนเลย นี่ก็ถอดมาแล้วนะครับทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดนะครับ เล็กๆน้อยๆเอาหมด ไม่ได้เสียเวลา อันหนึ่งนะครับ แอร์จะได้เย็นฉ่ำๆเลยนะ แล้วก็เราก็มาถอดตรงนี้จะมีน็อตอีก2ตัวนะครับ1 2ตรงนี้เพื่อถอดชุดนี้ออกเพื่อเราจะทำความสะอาดพัดลมด้านในตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม เราต้องถอดตรงนี้ออกก่อน มาดูนะครับ นี่นะครับถอดออก ทีนี้เราก็มาดูด้านในนะครับแกะตัวนี้ออกก่อนตัวบังเนี่ย ดันขึ้นนะครับแงะขึ้นตรงนี้ ออกแล้วง่ายๆทำความสะอาด นี่ครับพัดลมด้านใน นะ ค่อนข้างเลอะอยู่นะ เดี๋ยวเรา ฉีดโฟมก็ได้ครับฉีดโฟมทิ้งไว้เบาๆ ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาแปรงค่อยๆถู ไม่ต้องถอดนะครับพัดลม เดี๋ยวมันจะประกอบไม่เหมือนเดิม <laughs> ถูทิ้งไว้ เอาที่เท่าที่เราถอดได้แค่นั้นดีกว่า ฉีดทิ้งไว้ ทีนี้เรามาดูตรงแผงด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มทำความสะอาดแล้วนะ ใช้แปรงนะครับขนนุ่มๆเนี่ย แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้ว ถู ไปเบาๆนะครับ คราบดำนะครับ ปัดออกเบาๆ นี่ครับหล่นโดนด้านล่างไม่เป็นไรนะแต่เพราะด้านล่างมันไม่มีอะไร ข้างล่างไม่มีอะไร ใช้ฟอกกี้ฉีดช่วยก็ได้ คราบดำๆจะไหลลงมาเลยนะครับ ดูนะครับคราบดำๆจะเป็นแบบเป็นเมือกๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเห็นไหม พยายามทำให้มันหายดำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ดูนะครับมันออกมาเยอะๆเลย เห็นไหม ดำปีเลย ไม่ต้องรีบนะครับขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหลังทำเสร็จนะครับเป็นยังไงอันนี้รอก่อน จากนั้นก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆไปนะครับ ไหนก็ถอดมาแล้วความสะอาดทีเดียวไปเลย ซอกเล็กซอกน้อยถูได้ก็ถู เนี่ยครับเห็นความแตกต่างของการล้างหรือยังครับ เห็นไหมฝั่งนี้ออกแบบ ขาวแล้ว ในฝั่งนี้ยังดำอยู่เลยนะดูนะ นี่นะครับ ขัดจนให้สะอาดแบบนี้เลยนะ ค่อยๆทำไปนะครับ นี่เห็นความแตกต่าง นะครับไล่ความสกปรกออกนะครับ ค่อยๆนะครับฉีดไปเรื่อยๆ นี่ครับ คราบฟองอย่างนี้เหลือก็เช็ดออกเบาๆก็พอนะครับเดี๋ยวเวลาเปิดแอร์ทำงานมันก็จะถูกชะล้างโดยตัวมันเองอยู่แล้ว นะตรงนี้ ขัดให้ขาวๆแบบนี้โอเค หลังจากตรงนี้ขาวสะอาดแล้วนะครับมาจัดการด้านบนต่อนี่นะครับที่เราฉีดโฟมทิ้งไว้ เราจะเอาผ้า แปรงค่อยๆถูนะครับค่อยๆถูตรงซี่ฟันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้แปรงขนนิ่มๆนี่นะครับ ทำการเช็ด ปัด ตามซี่นี้นะครับ แล้วก็แปรงไปจุ่มน้ำเพื่อทำความสะอาดอีกทีดูคราบดำนะครับ จุ่มขันจุ่มน้ำ เนี่ย แล้วเดี๋ยวผ้าเช็ดอีกทีครับ นี่นะครับหลังจากนั้น หมุนเลยนะครับ หมุนให้มันดีดคราบสกปรกลงข้างล่างเดี๋ยวเราเอาผ้าเช็ดข้างใต้นี้นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดด้านล่าง เช็ดคราบสกปรกนี่นะครับ นะครับคราบสกปรกที่เราทำความสะอาดไว้ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะกลับมาประกอบนะครับรอให้มันแห้งก่อนนะครับทิ้งไว้เลย ไปทำอะไรก่อนก็ได้นะครับรอให้มันแห้งให้ดีๆเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ครับขั้นตอนการประกอบนะครับเอาฝานี้ใส่คืนไปก่อน นี่ครับ จะมีรูอยู่เห็นไหมเห็นรูไหม ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวอยู่ ใส่ง่ายๆเลยครับ วางไปเลยนี่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ใส่ วางให้ตรงบากมันนะครับ พอดีเลยแล้วก็น็อตใส่2ตัวนะครับ ครับเสร็จแล้วทำความเช็ดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้แผ่นนี้ มันจะเลอะก็ทำความสะอาดไป ต่อไปเป็นการประกอบฝาหน้านะครับ สำคัญเลยนะครับ นี่สายตัวนี้อย่าลืมดึงออกมานะครับเอามาร้อยใส่ตรงนี้ไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวลื้ออีกรอบนะครับนี่สายนี้สำคัญเลย ร้อยให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาฝาหน้าใส่อย่างนี้นะครับ งัดตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ใบตัวนี้ แล้วก็ใส่ไปเฉียงๆแบบนี้นะครับ ให้บ่าน็อตตรงนี้มันตรงกัน2รูแล้วก็ตบลงไปเลยนะครับอย่าลืมสายตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีสายเนี่ย อย่าลืมดึงออกมานะครับ นี่จะลื้ออีกรอบหนึ่ง ดึงออกมาพาดไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ใส่เข้าไป ตบไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่น็อต น็อต2ตัว ด้านข้างอีก2ตัวนะครับ ฝั่งละตัวนี่นะครับอยู่ตรงนี้ จากนั้นประกอบฝาด้านหลังนะครับวิธีประกอบนะครับ สายไฟ2เส้นนะครับเสียบก่อนเลย บังคับเสียบอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้ เบ้าใครเบ้ามันนะครับไม่มีเสียบผิด นะครับ จากนั้นนะครับดูกิ๊บนี่นะครับตัวเขี้ยวนี่นะครับนี่เราใส่รูนี้นะครับ ใส่สามรูนี้ก่อนเลย โอเค ทำการตบให้เข้าร่องเลยนะครับ เก็บสายไฟก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยดูสายไฟก่อนบางทีมันอาจจะเกี่ยวอยู่ นะครับดันเข้าไป โอเคจากนั้นก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตตามเดิมเลยนี่รู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนะครับ ขันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาแผ่นกรองมาปิด เป็นอันเสร็จนะครับนี่แผ่นกรองที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ อย่าลืมขันอันนี้ปิดด้วยนะครับรูน้ำ ขันพอตึงมือพอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเปิดใช้งานดูนะครับ จะเย็นฉ่ำใช้งานปกติไหมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากแกะออกมาล้างนะครับแอร์ตัวนี้นะครับ Hisense 12000 BTU นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ